อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เจอกับอาร์มอีกแล้ว วันนี้ ผมอันนี้เป็นคลิปพิเศษฮะ ผมก็จะมาเปลี่ยนร่าง Eevee ให้เป็นธาตุน้ำนะ อ่า แล้วตั้งชื่อเป็นธาตุน้ำแล้ว เราจะกดกันเลยเอ้ย กด พัฒนาร่างธาตุน้ำไหมโห เราไปดูมานะฮะ ชอบดูอะศึกษาศึกษาก่อนธาตุน้ำไหมธาตุน้ำ ธาตุน้ำนี่ไงบอกแล้วว่าธาตุน้ำ เป็นไง อุ้ยก็โคตรดู อ่าแล้วได้มาหนึ่งอันแล้วก็กดพัฒนาไปเลยแล้วกดนี่ไปเลย อ๋อ อ๋อ โอ้น่าจะโหดมาก อ่ะ อุ้ยอันสุดท้ายแล้วอ๋อ อือหือ กดเสียงกันสักหน่อย อือหือ อ่าผมจะมาบอกเคล็ดลับการเป็นร่าง Eevee นะก็ไปดูเขาใหม่แล้วอ่า แล้วก็จะ เข้าไปใน อ่า Google หรือว่าเบราว์เซอร์ก็ได้ฮะ นี่เราอยู่กับอะไรแบบนึงครับเพื่อนนะ อ่านี่อันนี้เป็น เว็บที่ผมใช้ดู ว่าการพัฒนาร่างของ Eevee นะ อ่าน่เห็นนะ อ่าก็พิมพ์ตามนี้เลย นี่พิมพ์ตามนี้เลยนะเนี่ยพิมพ์เลย พอท่านผู้ชมกดเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็เนี่ยพอท่านผู้ชมพิมพ์มาเนี่ยนี่ นี่นี่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอท่านเนี่ยพอท่านผู้ชมเป็ดเขียน ไอ้เว็บนี้ละแล้วท่านผู้ชมก็ฮะแป๊บนึง นี่เราก็อ่ากดเข้าไป นี่พิมพ์มาละเราพอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดอันบนเลย มาแล้วก็มาดู สมมติเราจะแปลงร่างสมมติเราจะเป็นร่าง Eevee เราก็เออกดเข้าไป เราก็ลองสมมติ ท่านผู้ชมมี Eevee พี ซี อะไรก็ตามท่านผู้ชมก็ใส่ไปเลยฮะอ่าสมมติผมลอง อะไรอะ ลองเขียนไป อ่าสี่ เออ และในท่านผู้ชมก็เขียนไปปุ๊บสมมติท่านผู้ชมมี สามอ่าสมมติเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไป ผมมีแค่ พี ซี แค่สามศูนย์เจ็ดใช่ไหม แล้วก็กดไป อ่ากดเข้าไปนะเราก็จะมันก็จะบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนร่างของ Eevee เสร็จแล้วเราจะได้ พี ซี ของท่านไหนมากที่สุด หรือว่าเราจะดู พี ซี ที่เยอะที่สุด นี่เห็นนะ มีธาตุไฟฟ้าหกร้อยสี่สิบสี่ธาตุไฟเจ็ดแปด เจ็ดร้อยแปดสิบธาตุน้ำแหมธาตุน้ำจะเยอะสุด อ่า ก็ต้องจบกันเพียงแค่นี้นะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ เราต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอคุณก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ จะได้ทำคลิปใหม่ จะได้มีกำลังใจทำคลิป อ่า เราก็ต้องจบกันเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดี เราก็ต้องจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะ ไม่เราชอบพูดลิ้นพันกันตลอดเลย อ่า ก็ต้องขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า